อันเว้าก็เว้าเนาะทุกคนค่ะ หลายครั้งหลายครามุ้ยก็จะได้ยินเนาะ บ่แม่นแค่ว่าชีวิตที่เราใช้ประจำวันเราสิพ้อทุกมื้อทุกเว็นเนาะค่ะ แต่ว่าในแต่ละมื้อละเว็น ตั้งแต่พาร์ทก่อนๆนะคะ มุ้ยก็เจอนะคะ สถานการณ์หยัง การที่เราคบฝรั่งแล้ว มีทั้งผลลัพธ์ที่ดีและก็ผลลัพธ์เสียนะคะ คือหยัง ส่วนหลายเนาะค่ะ ส่วนหลายและก็ส่วนมากนะ สิเว้าง่ายโลดคือ เมียฝรั่งส่วนหลายก็สิผ่านประสบการณ์เรื่องที่มีแฟนมาแล้ว มีลูกติดมานำนะคะ อันนี้ก็บ่ได้ว่าไผเนาะค่ะ ถ้าเว้าหยังผิดก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ ณ ที่นี้ก่อนนะคะ บ่ดราม่ากันเนาะค่ะ อันตรงนี้ คือเฮาก็เว้าในความเชิงเป็นจริง เชิงจริงนี่แหละเอามาเว้ากัน เพราะว่าหลายต่อหลายครั้งเนาะ การที่มุ้ยเล่าเรื่องนะคะ ก็บ่แม่นแค่ว่ามีคนเดียวมาชมนะคะ หลากหลายพันพ่อพันแม่คือกันนะคะ เข้ามารับชมกัน ด้วยหยัง ด้วยคำว่าฮักแพงกัน อยากจะรู้เรื่องข่าวสารนะคะ จากฝั่งเมียคนไทยเป็นจั่งใดนั่นเองเนาะค่ะ นี่คือการได้มาติดตามกันอีหลี มุ้ยถึงได้นำแต่ละเรื่องมาเล่าสู่ฟังเนาะ เอาเหตุการณ์นี้มันเป็นจั่งใด ส่วนหลายนะคะ คนเฮานี่ก็สิมีลูกมีเต้ามาก่อนหน้านี้เนาะค่ะ เพื่อหยัง ก่อนที่จะมาแสวงหาฝรั่งนั่นเอง นี่กรณีนี้ยังเต็ม ปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่คือเก่านะคะ เพราะหยังมันเป็นค่านิยมทางใดมุ้ยก็บ่แน่ใจนะคะ แต่ที่แน่ๆเนาะ คำว่าร่ำรวยจากตานำเขานี่ล่ะ มันหลายหนาหูขนาด ก่อนที่มุ้ยสิมาอยู่นี่ก็คือกัน ได้ยินคำนี้คือกันมาก่อนนะคะ แต่ผิดที่ว่ามุ้ยดันไปเฮ็ดงานนี่ การเฮ็ดงานของมุ้ยนี่มันสิเจอคนทุกประเภท แล้วก็คนทุกประเทศเลยนะคะ เพราะว่าเฮาตัดผมทุกมื้อทุกมื้อ เฮาสิเห็นคนมากหน้าหลายตา แล้วก็สถานที่ที่เฮาไปทำงานนั่นก็สิพ้อคนต่างชาติได้เร็วนั่นเองเนาะค่ะ แต่บังเอิญเนาะ เช้าแลงเช้าแลงนะคะ อันนี้ก็บ่ได้ว่าคนที่เคยมาใช้บริการเฮานั่น เขาบ่ดีจั่งซั้นนู่นนี่นั่นนะคะ แต่ว่าก็ต้องทำใจเด้อ มีเมียทุกคนค่ะนะคะ คุณปล่อยปละละเลยผัวไปเยอะมากก็ไม่ดีนะคะ เพราะว่าเวลาเขาไปหาช่างตัดผมแล้ว นั่นคือ BFF ของเขาอีกคนหนึ่งนะ สิว่าคักโลด เขาสิปล่อยเว้าทุกเรื่องให้ฟังเบิดทุกอย่างนะคะ ถ้าเขาไปบ่อยแล้ว เขาติดใจในการตัดผมหรือว่าดูแลเทคแคร์นะคะ คือมันก็สิเป็นกระบวนการในการเฮ็ดงานของเฮาอีกอย่างหนึ่งนะคะ นั่นคือ ลูกค้าเฮามักแล้วในการที่เฮา take care เขา เขาก็สิปลดล็อกของเขาคือเป็นเพื่อนอีกหนึ่งคนที่คอยรับฟังเขาทุกๆเรื่องนั่นเองเนาะ กรณีนี้ล่ะที่ได้เกิดอาการหย่าร้างกันหลายต่อหลายคนเพราะว่าปล่อยปละละเลยผัวนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะ ทางฝั่งผู้หญิงนี่ก็ความไม่พอดีนี่ก็มันก็หลาย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะมันก็สิมี50-50นะคะ ที่แบบแตกร้าวเพราะว่าผัวไปเล่นชู้ เมียก็ติดการพนันจั่งซี้ก็มีหลายนะคะ ลูกเต้าที่ออกมาจากระหว่างสองคนนะคะ ความรักร้าวๆนั่นเอง มันเกิดอีหยังล่ะ เล็กน้อยก็ต้องได้ตามอพยพจากกับพ่อกับแม่มาอยู่ทางนี้ แต่ถามว่าในความพวกภาคภูมิใจของเขานั่นสิมีหลายมีน้อยมุ้ยบ่ทราบนะ แต่ในเคสที่ได้คุยกับพี่อีกผู้หนึ่งมานั่นเพิ่นบอกเลยเพิ่นบ่มีความสุขในการที่ตามแม่มานะคะ เพราะว่าเขาเป็น teenage แล้วก็คือคนที่อายุมากกว่า 8 ปีขึ้นนั่นเองเนาะค่ะ 12 13 14 15 เฮาควรสิให้เขาเอิ้นว่าจั่งใดล่ะ ให้เขาตัดสินใจเองนั่นเองเนาะค่ะ บาดนี้นี่ล่ะกรณีนี้ที่มุ้ยต้องได้ยกตัวอย่างมาเว้าเนาะ เพราะหยัง เพราะเฮาถ้าไปฟังนะคะ ความคิดเห็นของคนไทยในกลุ่มผู้ชาย ผู้ชายเขาสิออกมาคุยอีกกรณีหนึ่งนะ ในเรื่องที่เป็นคู่ครองกันแล้วนะคะ ระบาดนี้เขาอยากจะเว้ากับเฮาในเรื่องหยัง เขาก็ว่านี่ผู้หญิงนี่ <coughs> มักมาก อยากได้แต่เงินบ่ได้คิดเห็นว่าความรักนี่เป็นสิ่งที่สำคัญในการใช้ชีวิตอยู่นำกัน จะบอกตรงๆเลยนะคะทุกคนค่ะ กรณีนี้ความรักก็มีเกี่ยวข้อง การเงินก็มาเกี่ยวข้องคือกัน เป็นตัวหลักเลยล่ะการเงินคุมื้อนี้เพราะหยัง เพราะว่าโลกปัจจุบันนี้มันเปลี่ยนแปลงไปนะคะ วิวัฒนาการของเขามันหลายขึ้น แล้วก็ความคิดของคนนะคะ การกระทำมันก็เปลี่ยนไป ให้ซุมเจ้าฟังเป็นสองแง่สองมุมเอาเด้อค่ะนะคะ อิหยังที่บ่ถูกต้องจั่งใดแจ้งมาใต้นะคะ แจ้งมาทางใต้เขียนคอมเมนต์มาบอกสาวสว่างนำอยากจะให้เข้าใจกันทั้งสองฝ่ายเนาะค่ะ ความคิดของผู้ชายไทยเฮานี่ก็เพิ่นก็สิคิดว่า ผู้หญิงน่ะมักมาก มักในกามโน่นนี่นั่นก็สิไปเว้ากันอีกนะ อันนี้บ่ผิดนะคะที่เขาสิคิดจั่งซั้นแล้วก็สิบอกว่าผู้หญิงนี่ถูกไปเบิดก็บ่แม่นนะคะ ด้วยคำว่ามุ้ยนี่เป็นโสดนะคะ เป็นโสดแล้วก็แต่งงานมานี่แฟนก็โสด โสดทั้งคู่มาเจอกัน มันก็เลย การที่มุ้ยได้ตกลงปลงใจมาอยู่กับเขานี่ คือเราศึกษากันก่อนนะบ่แม่นมื้อสองมื้อทุกคนคะ ศึกษาแล้วก็คุยคุยตอบโต้กัน เจอหน้ากัน อยู่ใกล้กัน นอนนำกัน มีทุกอย่างนะคะ นี่คือเราต้องทดสอบกันจั่งซั้น เพราะหยัง เพราะว่ากรณีประเพณีไทยกับประเพณีฝรั่ง ถ้าคบในกันลักษณะนั้นเขาเรียกว่าฉันเพื่อนนะ boyfriend girlfriend แต่ละคนแยกบ่รู้เรื่องหรอกว่ามันคืออีหยังนะ เพราะว่าเขาฟรีสไตล์ เขาแบบง่ายๆ เขาบ่ได้ไปแบบเหมือนจับประเพณีนู่น ประเพณีนี่มาจุนกันนะคะ แต่กรณีของไทยเฮา เฮาต้องเข้าใจนะ พอผิดผีปุ๊บต้องไปตบแต่งกันเลยนะคะ เป็นจั่งซั้น แต่ว่ากรณีทางฝรั่งนี่ ผิดผีไม่จำเป็นนะ นั่นคือการเรียนรู้กันไปเรื่อยๆ นะคะ นั่นคือกรณีทางฝรั่งเขา บาดนี้อิหยังเกิดขึ้น เพิ่นมาฟังเพิ่นก็บอกว่า คนไทย เมียคนไทยนี่ส่วนหลายก็สิเจอปัญหาหยัง ปัญหาถูกผู้ชายแบบตั๋วบ้างนะคะ แล้วก็บอกจ่มทุกข์จ่มยากว่ามาอยู่เมืองนอกนะคะ มุ้ยก็อยากจะเว้าคักนะคะ มันก็ยากอีหลี ทุกข์ยากอีหลีนะ บางคนทุกข์จนบ่มีแม้กระทั่งที่นอน หมอนมุ้งอยู่นะคะทุกคน ขอหยัง ขอพึ่งบุญบารมีทางเขา รัฐบาลทางเขาต้องมายุ่งนะ เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจกันนะคะ อยู่ทางนี้น่ะ เฮาบ่แม่นว่าเฮาสิได้ไปปุ๊บ ขอนอนบ้านเจ้านี่เด้อจักมื้อสองมื้อ ให้อยู่ใต้ตารางเฮือนก็ยังดี บ่มีนะ ทางนี้บ่มี ห้ามไปเป็นเด็ดขาดจั่งซั้น ถ้าเจ้าไปเคาะประตูหน้าบ้านเขาเพื่อที่สิคุกคามในบ้านเขาปั๊บเนี่ย เขาโทรแจ้งตำรวจทันที นี่เป็นจั่งซี้อีหลีนะคะ มุ้ยสิเว้าคักโลด เสียงนกก็พอดีเลย มาพอดีเป๊ะๆ เลยนะคะ โอ้ย ซั่วสิเห็นนะ จั่งซี้นะ <coughs> เข้ามาในเรื่องต่อทุกคน <laughs> แล้วอะ ถ้ามาแล้วเนาะ กรณีที่คนไทยนะคะ ที่ได้สามีต่างชาติเข้ามาแล้วน่ะ เป็นหยังถูกเจอจั่งซั้นเป็นอันดับแรก หนึ่ง ที่มุ้ยเคยเว้าดูดูนะคะ ก็เรื่องภาษา สอง มักจั่งใด มักให้คนหาให้ เห็นว่าเขาตานำเขาแล้วก็เอาโลดนะคะ รวบหัวรวบหางเสร็จ ฉันจะบินลัดฟ้ามาเจอรักแท้นะ เป็นจั่งซั้นอีหลี <laughs> แล้วก็กรณีที่มันเด่นชัดที่สุดนะคะ ก็คือบ่ได้ภาษาเลย ฟ้าวคือไปหาหม่องมันโลดจั่งซี้ ไปหาหม่องได้มื้อสองมื้อมาแล้วก็คิดว่าเขาจ่ายตอนนั้นนะคะ เขาจ่ายในตอนนั้น แล้วเจ้าสิได้ตามที่เจ้าต้องการ คือจั่งอยู่เมืองนอกจั่งซี้ เขาเอาเจ้ามาเมืองนอกแล้วเจ้าสิได้ มันบ่แม่นเด้อจ้ะ อย่าเข้าใจผิดอีกกรณีนี้คือกัน เพราะว่ารู้ทั้งรู้ ถ้าเจ้ามาอยู่ทางนี้ ผู้ใดมาอยู่ทางนี้โดนๆ แล้ว เจ้าสิรู้จักกรณีของคนที่อยู่เมืองนอกโดยตรง ก็คือเขาต้องหาเช้ากินค่ำ คนที่เขาเก็บออมอีหลี เจ้ารู้จักบ่เขากินข้าวอิหยัง เขากินขนมปังแผ่น ทาเนยหนาๆเลย แต่โรยเกลือกับพริกไทย ส่ำนั่นล่ะ ขนมปังต่อห่อนั่นเท่าใด 100 กว่าบาทบ้านเฮานะ 100 กว่าบาทบ้านเฮาน่ะ เขาก็ซื้อจั่งซั้น อาทิตย์หนึ่งเขาสิซื้ออยู่สามเทื่อ มันก็เซฟเงินเขาได้หลาย เพราะหยัง ทั้งค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าจิปาถะ น้ำมันสิมาบิลเขาน่ะ บ่มีไผรับรู้ บาดมาพ้อนะทางนี้ ยิ่งประเด็นไปที่ว่าบ่ได้ภาษา เจ้าบ่ได้ใส่ใจรายละเอียดมัน รายละเอียดที่แท้แน่นอนในการที่มาอยู่ทางเมืองนอกนี่ ก็คือหยัง เขาบ่ได้เข้าใจวัฒนธรรมไทย อย่างแรกเขาไม่ได้เข้าใจคำว่าวัฒนธรรมไทย อย่างที่สอง เขาได้ผู้หญิงมาจากไหน เขาก็จะใช้วิถีชีวิตแบบนั้นให้กับผู้หญิงทันทีนะ ให้จั่งซั้นอีหลี ถ้าเขาบ่เห็นว่าเฮานี่มีคุณค่าพอนะคะ บอกตรงว่าเจ้าตกกระป๋องแน่นอนนะคะ เจ้าตกกระป๋อง แล้วก็คือถ้ามักกินมักดื่มมักเที่ยวนะคะ ก็สิได้จั่งซั้นคือกัน ตกลงแล้วว่า หมายหัวไว้ว่าฉันจะมาตายเอาดาบหน้า ถ้าไม่ได้ดีคนนี้ก็ไปหาคนใหม่ อย่าลืมนะคะ คนแรกจั่งใดก็ดีบ่ดี เขาก็ให้เฮามาแล้ว เจออิหยังละบาดนี่ สิ่งที่สำคัญหมู่เจ้า สิ่งที่สำคัญมันสิเจอก็คือว่า เจ้าปาปุ๊บแล้ว เจ้าสิได้ผู้ใหม่นั่นคือผู้เก่าบ่ เขาสิให้ความสำคัญเจ้าคือผู้เก่าบ่นะคะ บ่คักโลดอันนี้ นี่เคยยินหลายหลายคนเขาเจ้าเว้าคือกันนะคะ แต่กรณีของสาวสว่างเองนี่ก็มาอยู่ทางนี้แล้วนี่ คือเฮาก็มีบ้างนะคะ ที่แบบผิดใจกันบ้าง หรือว่าบ่เข้าใจกันบ้างนี่ มันก็มี แต่ว่ามุ้ยบ่เคยที่จะไปแบบว่า คือต้องไปทะเลาะเบาะแว้งกับเขาจนถึงขนาดนั้น เพราะเขาให้คำว่าเกียรติเฮา ให้เกียรติเฮา ให้คำว่าเฮานี่ผู้เป็นเมียนะคะ ผู้ที่เขามาอยู่อาศัยกับเฮา กับเขานี่ เป็นคนที่มาจากชาติอื่น เขาต้องเบิ่งว่าเฮานี่อยู่กินจั่งใด แฟนเขาจะเอาใจใส่เฮาดีขนาดเลยล่ะนะคะ ข้าวของบ่ให้ตกบกพร่อง แต่ว่ามุ้ยมาที่แรกๆนั่น ด้วยคำที่ว่าแฟนนี่เพิ่นบ่ได้รู้จักว่าเป็นผู้หญิงผู้ใดเป็นพิเศษเนาะค่ะ ที่แบบว่าจีบกันแล้วก็มาอยู่นำกันจั่งซี้เนาะค่ะ เพิ่นบ่รู้จักว่าจักสิไปซื้อเครื่องสำอางให้จั่งใด ไปซื้อพวกเสื้อผ้าให้จั่งใด บ่รู้เลย ของเจ้าของนี่ก็คือทางบริษัทให้มา ก็ใช้แต่ชุดบริษัท ส่วนหลายเสื้อผ้าหน้าแพรน่ะ แม่เป็นคนไปซื้อให้ มุ้ยก็เลยไปเห็นว่า เออ แฟนเฮาไปช้อปปิ้งจั่งใดนั่นเองเนาะค่ะ มุ้ยไปเห็นแล้วนะคะ ก็เลยเข้าใจว่า อ๋อ จั่งซี้นี่เองนะ ว่าเป็นหยังเพิ่นคือบอกว่าฉันไม่รู้ว่าฉันต้องไปซื้อที่ไหน นู่นนี่นั่นเนาะค่ะ เอาเป็นว่าเฮารู้จักแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วเฮาต้องเข้าใจเขาว่าเขาเฮ็ดงานนะคะ ทุกคนคะ มนุษย์เงินเดือนนี่ล่ะ อย่าเข้าใจผิดเป็นเด็ดขาด ว่าเจ้ามาอยู่ทางนี้แล้วเจ้าสิสนุกสุขสำบายนะคะ แล้วก็คำตอบนะคะ ทุกคนต้องไปเคลียร์เอาเองเด้อว่า ความฮักตั้งแต่เจ้าได้มานั่น เจ้าคิดว่ารักในตัวเขาหรือว่ารักในการเงิน ถ้าเจ้าตอบเจ้าของว่า แต่งกับผู้ชายมา แต่งกับฝรั่งมาเนี่ย รักในการเงิน ก็ต้องยิงประเด็นหาคนรวยๆอย่างเดียว มุ้ยสิบอกโลด ถ้าเจ้าสิบอกว่ามาตามรักแท้เพื่อประสบความสำเร็จทั้งชีวิตนะ ต้องอยู่ในวิลล่า ต้องมีรถหรูขับ นู่นนี่นั่น ต้องแต่งตัวเพอร์เฟกต์ สร้อยแหวนเงินทองต้องพร้อม เจ้าบ่ได้กับชีวิตความเป็นจริงของฝรั่งนะคะ บ่ได้ เพราะว่าทางผู้หญิงเขาก็ต้องหาใช้เอง ทางผู้ชายฝั่งเขาก็หาใช้เอง เจ้าเชื่อข้อยอยู่บ่ นะ นั่นล่ะค่ะ มาเว้าให้ฟังทั้งสองฝ่ายแล้วนะคะ ว่าแต่ละฝ่ายคิดกันจั่งใดเนาะ อันนี้เขากระซิบมานะคะ มุ้ยก็เลยต้องได้มาสานต่อให้ฟังเนาะค่ะ ว่าผู้ชายในความคิดของเขา เขาก็คิดจั่งใดนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนาะ การเล่าการจาของมุ้ยแล้วนะคะ ทุกคนใช้ดุลพินิจพิจารณาดีๆ ว่าเฮาได้ฟังแล้วมันตรงบ่ว่าปัจจุบันนี้มันเป็นจั่งซี้นะคะ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้เด้อจ้ะนะคะ ส่งไว้ให้ข้อยได้อ่านแหน่นะคะ พอได้ชื่นใจ อาจสิบ่ได้ตอบทุกคนก็อย่าน้อยใจเด้อค่ะ เพราะว่าสาวสว่างก็ต้องเฮ็ดงานคือกันนะคะ เฮ็ดการเฮ็ดงานคือกัน ช่วงนี้เฮาก็ต้องดำรงชีวิตเฮาไปพร้อม เฮ็ดทุกอย่างเท่าที่เฮาเฮ็ดได้ มีเวลาก็มาให้ทุกคนนี่แหละนะคะ คือได้มานั่งเว้าแวะๆให้ฟังนะคะ เฮ็ดคลิปลงให้เบิ่งนั่นเองเนาะค่ะ จั่งใดก็ตามนะคะ ดูแลสุขภาพเจ้าของนะคะ แล้วก็ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะ มื้อนี้ขอตัวลา บ๊ายบาย ไปแล้วทุกคนค่ะ เริ่มหนาวแล้วนะคะ บ่ไหวแล้ว บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ บรรยากาศดีดี ทุกคนค่ะ